อยากได้เงินอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจัดให้
ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ไป
แค่เด็กกับคนแก่ จะเอาอะไรมาสู้
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
ยังไม่มีตังค์เลยเนี่ย งานก็ไม่มีทำ จะไปหาเงินที่ไหนมาแล้วทีเนี้ยใกล้จะคลอดแล้วเนี่ย
สงสัยคนคนนี้ คงต้องการเงิน เพราะว่าใกล้จะคลอดแล้วล่ะ อยากได้เงินอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจัดให้
เอ๊ะนี่ใครเนี่ยมันยืนตรงหน้าฉันเนี่ย ฉันไม่รู้จักเธอเนี่ย
เฮ้ย อยากได้เงินไหม
ฮะ เงินเหรอ ฉันอยากได้เงินพอดีเลยเนี่ย เอ๊ะ รู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันอยากได้เงินอยู่เนี่ย
ดูสิ เขาเห็นเธออะ กำลังท้องแก่อยู่ คงต้องการเงินไปทำคลอด
ตกลงจะให้เงินฉันจริงเหรอ
อยากได้เงินก็ตามฉันมา
จะให้เงินก็ให้เงินมันจะให้ฉันไปไหนเนี่ย
ก็แค่ตามฉันไปเล่นเกมไง
เกมเกินอะไรฉันไม่ไปหรอก
ยังไงก็ต้องไป
ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ไป
ต้องไป ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้เงินสิ
สงสัยมิจฉาชีพแน่ๆเลยเนี่ย
ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพ ฉันคือผู้คุมสควิดเกม
ฉันไม่รู้จักผู้คุม
อุ้ยสนุกไหมน้องหอม โอ้โห สนุกมากเลย
ก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปไง
ได้ เดี๋ยวฉันจัดให้
อ่ะจอดก่อนเดี๋ยวให้คุณตาขึ้นแทนน้องหอมให้ต้นน้ำกระเด็นขึ้นไปบนฟ้าเลย
แกจะมาทำอะไรฉันเนี่ย ฉันท้องแก่เนี่ย ฉันไม่ไปยังไงฉันก็ไม่ไป
ต้นน้ำโดนคุณตาพาเด้งไปบนฟ้าแน่เลย ปึ้ง เฮ้ย เฮ้ย เด้งไปอย่างสูงๆเลย โอ้ค้างค้างค้าง
ตาหยุดก่อน หนูเห็นน่ะ เขากำลังจะทำอะไรคนท้องอ่ะ
ต้นน้ำตาฝาดเปล่า
จริงสิคุณตา หนูเห็นน่ะเขากำลังจะทำคนคลอด
ฮะทำคนข้อทำไงต้นน้ำ
อ๋อไม่ใช่ คุณตาหนูพูดผิด เขาจะพาคนท้องไปไหนก็ไม่รู้
เขาพาไปคลอดหรือเปล่าต้นน้ำ
หนูเห็นเขาไม่อยากไปนะ
หรือว่าจะเป็นโจรล่ะ
ตา นี่มันเป็นผู้คุมในสควิดเกม พี่ต้นน้ำคุณตา มีอะไรเหรอหยุดเล่นกันทำไมเหรอ เขาอะจะพาคนท้องไป เขาอะใครเหรอพี่ต้นน้ำผู้คุมในสควิดเกมไงน้องหอม ฮะผู้คุมในสควิดเกมเหรอ เดี๋ยวพวกเรามาช่วยเขาดีกว่า
ต้นน้ำเขามีอาวุธเปล่านะ
อ๋อหนูรู้แล้ว เป็นแค่หน้ากากวงกลมไม่มีอาวุธ ใช่หน้ากากวงกลมน่าจะไม่เก่งมาก คุณตา เรามาวางแผนกันว่าเราจะทำอะไรดี
เดี๋ยวตาจับตัวต้นน้ำต่อยเลยนะ
เดี๋ยวน้องหอมจะต่อยที่ท้อง น้าทำตามแผนนะ
เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยพวกแกอย่ามาจับตัวฉันนะ แผนของฉันกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วเชียวอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น แค่เด็กกับคนแก่ จะเอาอะไรมาสู้ฉัน ไม่ไหวละแรงหัวเยอะจริง
เรียบร้อยแล้วคิดว่าจะแน่
รีบไปดูคนท้องที่เป็นไงไหม เจอ ลูกไหวไหมเนี่ย
เอ๊ะที่ฉันเป็นอะไรเป็นเนี่ย
เธอโดนผู้คุมสควิดเกมจับยังไง
อ๋อเสื้อสีแดงๆจับฉันมานี่เอง
ใช่ เธอโดนจับมาแต่พวกเราช่วยแล้ว
ไปเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล
เราไปตรวจว่าเป็นอะไรไหม
โอ้ย
ฉันต้องขอบคุณพวกเธอนะที่มาช่วยฉันทันเวลา
ไม่เป็นไรหรอก ฉันชอบช่วยคนอยู่แล้วน้ำไปโรงพยาบาลกันเถอะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว